สวัสดีครับ จากร้านชัยรัตน์ออโต้ทับคล้อนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะครับ คลิปวิดีโอที่ผมรีวิวนั้นก็อาจจะล่าช้าไปสักเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าฝนตกก็ค่อนข้างที่จะถ่ายในสวนของเราเนี่ยค่อนข้างยากพอสมควรเลยนะครับ แต่ว่าก็ทำให้ผมหยุดที่อยากจะทำคลิปวิดีโอรีวิวรถยนต์สวยของร้านชัยรัตน์ออโต้ทับคล้อแบบนี้นะครับ ก็หาช่วงเวลาที่ฝนฝนไม่ได้ตกนั่นเองก็เลยเริ่มอยากจะอยากจะรีวิวรถยนต์ที่เป็นรถคุณภาพแบบนี้นะครับ เพราะว่าคันนี้ที่เราได้มาจำหน่ายนั้นคือ Toyota Fortuner นะครับ หรือว่าสุดยอดรถ พี พี วี ที่มียอดขายมากที่สุดแล้วครับในประเทศไทยนะครับ และเป็นที่หมายปองของใครหลายๆคนเลยสำหรับรถ เจ็ด ที่นั่ง อันนี้คือเราจะพูดถึงรถ เจ็ด ที่นั่งคือ พี พี วี หมายถึงรถปิกอัพดัดแปลงนะครับ เพราะว่า Fortuner เนี่ยเป็นกลุ่มรถ เจ็ด ที่นั่งนะครับ จะแตกต่างกับ Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า ที่ผมได้รีวิวไปคลิปก่อนหน้านั้นนะครับ เพราะว่า Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า นั้นจะเป็นรถยนต์ที่เป็นรถ ห้า ที่นั่งนะ Fortuner คันนี้เป็นรถยนต์ เจ็ด ที่นั่งก็คือมันเป็นคนละกลุ่มกันอยู่แล้วนะครับ ไม่สามารถเปรียบเทียบกันได้ ต่างค่ายก็ได้มีการทำลักษณะตัวรถให้มีความแตกต่างกัน และให้มีจุดเด่นที่ว่ามันมีความแตกต่างกันอยู่แล้วนะครับ วันนี้ผมจะเจาะลึกสำหรับ Fortuner เครื่อง สองจุดแปด ตัวขับเคลื่อน สอง ล้อ สอง ดับเบิลยู ดี ปี สองพันสิบแปด ที อาร์ ดี ชุดแต่งแท้โรงงานใหม่วิ่งใช้งาน หนึ่งแสนหนึ่งพัน กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเอง วันนี้ผมจะเจาะลึกให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ว่ามันมีความแตกต่างอย่างไรกับ Fortuner ปี สองพันสิบหก ที่ผมได้รีวิวไปในคลิปก่อนหน้าสำหรับตัวขับเคลื่อน สี่ ล้อหรือว่า Sigma โฟร์ และรถที่ไม่มี Sigma โฟร์ มีความแตกต่างกันอย่างไร เดี๋ยวเจาะลึกกันนะครับคันนี้มีความแตกต่างจาก Fortuner ตัวที่ผมเคยรีวิวในตัวที่ว่าเป็นรถ Fortuner สีดำ ถ้าใครยังไม่ได้รับชมก็สามารถย้อนกลับไปดูแล้วผมจะทิ้งคลิปวิดีโอให้รับชมกันนะครับสำหรับ Fortuner สีดำที่ผมได้รีวิวไปนะครับ ตัวนั้นเป็น Sigma โฟร์ ปี สองพันสิบหก แต่ตัวนี้ปีเป็นปี สองพันสิบแปด นะครับ ความแตกต่างจากรถ Fortuner ปี สิบหก กับปี สิบแปด มีความแตกต่างกันสำหรับภายนอกเนี่ยแทบจะเหมือนกันเลยนะครับ แต่ด้วยสีตัวนี้เป็นสีขาวมุกที่เป็นหลังคาดำโรงงานที่ไม่ได้เป็นหลังคาดำที่เรามีการนำไปแรปสติกเกอร์เพิ่มนะครับ ตัวนี้เป็นหลังคาดำโรงงานจากโรงงานเลยนะครับ ทาง Toyota เนี่ยเขาได้มีการแรปหลังคา แต่ว่ายังเป็นหลังคาสติกเกอร์เหมือนเดิม แต่ความแนบเนียนของหลังคาเนี่ยผมบอกได้เลยว่าร้านด้านนอกเนี่ย after market เนี่ยไม่สามารถทำได้เนียนขนาดนี้นะครับ เพราะว่าจุดบางจุดที่ว่ามันต้องมีการแรปสติกเกอร์เข้าไปให้มันเป็นส่วนหนึ่งของตัวรถเนี่ยทางศูนย์บริการหรือว่าทางผู้ผลิตเนี่ยเขาสามารถเข้าไปได้ มากกว่า หรือว่าเข้าไปปิดมิดชิดได้มากกว่านะครับบางจุดที่ว่าสำคัญสำคัญนะครับถ้าพูดถึงความเนียนดูด้วยด้วยตาเปล่าเนี่ยก็อาจจะมองว่ามันเป็นหลังคาดำทั่วไปแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีหลังคาดำสำหรับ Fortuner สีขาวที่ว่าไปทำหลังคาดำหรือว่า Fortuner ที่เป็นหลังคาดำโรงงานเนี่ยแทบจะดูกันไม่ออกเลยเพราะว่าสติกเกอร์เนี่ยแทบจะเป็นสติกเกอร์แบบเดียวกันหมดแต่ด้วยความแนบเนียนว่าเวลาเราใช้รถเนี่ยให้รถมันอยู่กับเราไปสักพักสักพักเนี่ยฮะเราก็จะเห็นความที่ว่ามันเป็นความศูนย์บริการ หรือว่าเป็นที่ว่ามีการผลิตจากทำมาจากผู้ผลิตเนี่ยมันมีความแตกต่างกันแน่นอนอยู่แล้วกับตลาดทางด้านนอกนะครับตัวนี้เป็นหลังคาดำถูกต้องแล้วก็แจ้งในส่วนของกรมขนส่งทางบกเนี่ยเรียบร้อยเลยนะครับว่าเป็นรถสีขาวหลังคาดำนะครับมาต่อกันที่กระจังหน้านะครับกระจังหน้าเนี่ยปกติเนี่ย Fortuner เนี่ยจะเป็นกระจังหน้าที่เป็นโครเมียมนะครับสำหรับ Fortuner ตัว ที อาร์ ดี ซึ่งไม่ได้มีความแตกต่างจาก สองจุดแปด Sigma โฟร์ ที่ว่าไม่ได้เป็นชุดแต่ง ที อาร์ ดี นะครับแต่ว่า Fortuner คันนี้ได้มีการแต่งเพิ่มหรือว่าใส่กระจังหน้าที่บอกได้เลยว่าให้มีความแตกต่างจาก Fortuner ตัวทั่วไปหรือว่าตัว Sigma โฟร์ ทั่วไปคือจะเป็นกระจังหน้าที่เป็น ที อาร์ ดี ก็ให้ความสวยงามไปอีกแบบหนึ่งครับตัวไฟหน้าทั้งสองข้างเนี่ยเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์เดิมของโรงงานแล้วก็ในไฟเนี่ยจะมีไฟ Daytime Running Light เนี่ยอยู่ในไฟส่วนตัวไฟเนี่ยจะเป็นไฟซีนอนที่ให้มาจากโรงงานเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับสำหรับ ที อาร์ ดี เนี่ยแอดออปชั่นตรงนี้ต้องมีอยู่แล้วนะครับไฟตัดหมอกมีคิ้วโครเมียมเนี่ยให้มาจากโรงงานและคันนี้เนี่ยได้ชุดแต่ง ที อาร์ ดี แท้ทั้งคันผมขอย้ำเลยว่าเป็นชุดแต่งที่ได้มาจากโรงงานเลยครับสำหรับ Fortuner ดูไม่ยากครับสำหรับ Fortuner ที อาร์ ดี ฮะถ้าได้หรือว่าได้รับชมคลิปของเราพอสมดูความแตกต่างจาก Fortuner ตัวทั่วไปที่ว่าเป็นตัว สองจุดแปด Sigma โฟร์ หรือว่า สองจุดแปด เนี่ยมาแต่งให้เป็น ที อาร์ ดี เนี่ยดูไม่ยากเลยนะครับเดี๋ยวไปดูรับชมกันต่อสำหรับด้านข้างตัวรถกันนะครับว่าจะสวยงามเหมือนดังข้างหน้าหรือเปล่าเออเกือบลืมไปตัวสัญลักษณ์ที่ว่าเป็นเขียนว่า Fortuner ตัวนี้ครับตัวนี้เป็นสีดำด้วยนะมีการตกแต่งเพิ่มขึ้นมานะครับซึ่งมันช่างแบบว่าดุดำดุเลยนะครับขาวรถสีขาวตัดกับเอกลักษณ์ที่ว่าเป็นตัวหนังสือสีดำนะมีสีที่ว่าน้อยชิ้นนะไม่ไม่ทำให้มันมีความรู้สึกว่ามันมันดูไม่ไม่เข้ากันนะครับสำหรับ Fortuner ที อาร์ ดี คันนี้แล้วย้ำอีกครั้งนะครับ Fortuner ที อาร์ ดี คันนี้เป็นสีขาวมุกนะครับต่อไปรับชมกันที่ข้างตัวรถกันบ้างนะครับข้างตัวรถแอบสะดุดตาสำหรับล้อขอบ ยี่สิบ ของ Toyota Fortuner ที อาร์ ดี คันนี้นะครับบอกได้เลยว่าถ้าใช้ Fortuner ที อาร์ ดี ห้ามแต่งห้ามเปลี่ยนล้อ เพราะอะไรคือมันคือรถที่พร้อมที่สุดแล้วครับสำหรับคือได้ Fortuner ที อาร์ ดี ไปเนี่ยแทบรถส่วนใหญ่ที่ผมได้จำหน่ายไปเนี่ยแทบจะไม่มีใครเปลี่ยนล้อเลย <laughs> ไม่มีใครได้มีการตกแต่งเพิ่มเหมือนซื้อความครบแล้วครับคือล้อขอบ ยี่สิบ เอยนะครับชุดแต่ง ที อาร์ ดี แท้โรงงานเอยนะครับหลังคาดำด้วยสำหรับสีขาวมุกสำหรับผู้ที่ต้องการรถสีขาวหลังคาดำคันนี้ใช่เลยครับคือเป็นหลังคาดำที่มาจากโรงงานนะไม่ใช่แบบว่าหลังคาดำที่ผมไปแรปขึ้นมาเองนะครับได้ล้อขอบ ยี่สิบ ไปแล้วกระจกพับได้นะครับตัวเนี้ยกระจกพับได้อยู่แล้วแต่ว่าที่สำคัญเลยสำหรับ Fortuner สมัยใหม่ สามารถล็อกรถได้ทั้งสองข้างแล้วนะครับ หมายถึงยังไง หมายถึงเราสามารถล็อกรถได้ที่ฝั่งคนขับ แล้วก็ฝั่งคนนั่ง เพื่อความสะดวกสบายในการใช้งานหรือว่าในการใช้สอยในชีวิตประจำวันนั่นเองนะครับ ตรงนี้ที่สำคัญเลย เวลาล็อกรถกระจกพับได้ตรงนี้เป็นออปชั่นสำหรับรถล้านกว่าบาทต้องมีอยู่แล้วนะครับสำหรับค่ายโตโยต้าที่ให้มา แต่ผมอยากให้สังเกตตรงอีกอย่างหนึ่งคือการ wrap สติกเกอร์หลังคาของ Fortuner นะครับ คือเขาจะ wrap มาจนถึงเสา A เลยนะครับเนี่ยครับเสา A จะเป็นสีดำด้านนะครับ จะไม่ได้เป็นสีดำเงาสังเกตได้ดี แล้วลักษณะของสีดำด้านเนี่ย ผมมีความรู้สึกว่ารถที่ว่าเป็นรถสีดำด้านเนี่ย มันจะดูความคงทนนะความที่ว่าเป็น gloss ระหว่างความเงากับความด้านนะผมว่าความด้านอะสติกเกอร์ด้านอะใช้งานได้อายุการใช้งานนานกว่าสติกเกอร์ที่เป็นสีเงานะอันนี้คือความคิดส่วนตัวของผมนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ไม่ไม่ได้ค่อย present เลยในในการรีวิว Fortuner คือกุญแจครับ ตัวกุญแจเนี่ยไม่แน่ใจว่ากล้องผมจะโฟกัสหรือเปล่านะครับ ตัวกุญแจเนี่ยกุญแจ Fortuner เนี่ยจะเป็นกุญแจที่ว่าเป็นสีแดงนะครับ แต่ทางด้านหลังเนี่ยจะเขียนว่า ที อาร์ ดี เลย แล้วก็ Fortuner เลยนะครับ ซึ่งให้ความแตกต่างจาก Fortuner ตัวทั่วไป คือจะ เป็น Fortuner ตัวทั่วไปหมายถึง Fortuner เครื่อง สองพันแปด นะครับ ที่เป็น สองพันแปด ที่ไม่ได้มีชุดแต่ง ที อาร์ ดี นะครับ แต่ว่าคันนี้คือ สองจุดแปด ที่เป็นชุดแต่ง ที อาร์ ดี แท้ จะเป็นลักษณะแบบนี้ การใช้งานง่ายครับ เราสามารถปลดล็อกปลดล็อกรถเปิดประตูได้ง่ายมากเลยนะครับ ได้ทั้งฝั่งคนนั่งแล้วก็ฝั่งคนขับบางทีเราอาจจะเปิดให้ให้กับลูกๆขึ้นก่อน หรือว่าเปิดให้กับภรรยาเราขึ้นก่อนอย่างเงี้ยครับ แล้วเราขึ้นที่หลังก็ได้นะครับ อยู่ที่การจอดรถก็ค่อนข้างสะดวกในการใช้งานเช่นกันนะครับสำหรับ Fortuner ที อาร์ ดี คันนี้นะครับ รถที่มียอดขายมากขนาดนี้เห็นบนท้องถนนมากขนาดนี้ แต่ว่าความแตกต่างสำหรับ Toyota Fortuner ที อาร์ ดี ผมบอกได้เลยว่ามีน้อยคันนะครับสำหรับ Fortuner ที อาร์ ดี เพราะว่าตอนออกป้ายแดงนั้นผมบอกได้เลยว่าล้านแปดกว่าๆเลยสำหรับ ที อาร์ ดี นะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นเครื่องขับสองก็อยู่ประมาณรู้สึกจะต่างกันอยู่ประมาณแสนกว่าบาทหรือว่า สองแสน ประมาณนี้นะครับสำหรับ Sigma โฟร์ กับขับเคลื่อนสองล้อ แต่ว่าออปชันเนี่ยให้มาเหมือนกันตรงไหนตรงโช้คฝาท้ายนั่นเอง ซึ่งรถล้านกว่าบาทสมัยเนี้ย แทบจะบอกได้เลยว่าเป็นมันเป็นออปชันที่ต้องมีแล้วอะครับในทุกๆค่ายที่ว่าสมัยเนี้ยคงจะไม่มีใครเนี่ยยกฝาท้ายด้วยตัวเองแล้วนะครับ ตัวนี้ Fortuner ก็ให้มาอยู่แล้วนะครับสำหรับเกือบทุกรุ่นเลยนะครับสำหรับ Toyota Fortuner Option ตรงนี้ไม่ได้มีการทิ้งไป แต่ว่าความโดดเด่นสำหรับ Toyota ที อาร์ ดี ที่ว่าณสมัยตอนออกใหม่ป้ายแดงเนี่ยต้องมีประมาณล้านเจ็ดนะครับตรงเนี้ยมีความแต่ราคาป้ายแดงผมก็อาจจะไม่แม่นนะ <laughs> แต่ว่าผมผมว่าเขาแพง <laughs> เขาราคาแบบสูงแล้วก็เป็นที่หมายปองมากเลยนะครับ ส่วนรถก็ค่อนข้างก็แล้วแต่ตามตกลงของเซลล์นะครับ ว่าเขาจะมีการแถมอะไรให้บ้างสำหรับรถป้ายแดงแบบนี้นะครับ แต่ไฟท้ายไฟท้ายเนี่ยแทบจะเหมือนกันนะครับสำหรับ Fortuner ตัวทั่วไปกับตัว ที อาร์ ดี แต่ว่ามีความแตกต่างสำหรับเพจนั่นเองเพจ ที อาร์ ดี Sportivo เนี่ยสำคัญมากเลยนะครับ แต่ที่สำคัญสะดุดตาสำหรับเพจตัวนี้ฮะเพจที่ว่าลอง ตัวหนังสือ Fortuner เนี่ยครับตัวนี้เป็นสีดำตัวนี้เป็นการตกแต่งจากศูนย์บริการมาให้เลยนะครับลักษณะการตกแต่งนะไม่ได้มีการนำแกะออกไปแล้วก็มีการพ่นสีหรือว่ามีการลักษณะเหมือน powder coat นะครับตัวนี้ไม่ลอกไม่ลอกไม่เปลี่ยนสีแน่สวยงามไปอีกแบบหนึ่งเลยเหมือนอย่างทางด้านโลโก้ทางด้านตอนหน้านะครับขาดไม่ได้เลยสำหรับเพจ สองจุดแปด ตัวนี้มีให้ครบและออปชันที่ผมบอกได้เลยว่าเป็นออปชันที่เจ้าของเนี่ยดูแลแล้วก็รักรถเป็นพิเศษเลยสำหรับที่รองที่รองอ่าขูดสีทางด้านตอนท้ายเนี่ยตัวนี้สำคัญเวลาเราขนของอะครับขนของหรือว่าขนกระเป๋าเดินทางนะครับบางทีเราอาจจะพลาดกระเป๋าเดินทางหรือว่าลูกล้อเนี่ยอาจจะไปขูดสีที่ว่าตรงนี้เพราะว่าตรงกันชนท้ายเขาเนี่ยค่อนข้างใหญ่นะครับ Fortuner เนี่ยเวลาเราลากลูกๆอาจจะพลาดอะไรเงี้ยตัวนี้เขาก็ติดตั้งมาให้ตัวนี้เป็นของของศูนย์บริการเลยของแต่งพิเศษเนี่ยถ้าเราไปซื้อแยกเนี่ยก็น่าน่าจะมีพันสองพันเลยฮะหรือบางทีก็อาจจะถึงเกือบเกือบ สามพัน เลยนะครับเนี่ยเพราะว่าค่อนข้างชิ้นใหญ่พอสมควรเลยนะครับแล้วก็เขียนโลโก้อย่างชัดเจนเลยว่าเป็น Fortuner ด้วยนะครับตัวนี้ก็สำคัญมากเลยนะครับบางคันบางทีของแต่งหรือว่าของที่ว่าเราแต่งเพิ่มไปเนี่ยบางทีอาจจะไม่ได้ใช้แต่ว่าอย่างเงี้ยเจ้าของเก่าเนี่ยเขาเขาคงคำนึงเห็นแล้วว่าตัวสีเนี่ยเขาคงไม่อยากให้สีรถหรือว่ากันชนท้ายของเขาเนี่ยเป็นรอยกระเป๋าเดินทางเขาก็เลย add option แบบเนี้ยบางทีของแต่งเราก็ได้ใช้เหมือนกันนะครับเนี่ยสำหรับตัวเนี้ยนะครับตัวกันชนท้ายเนี่ยกันชนท้ายเนี่ยลักษณะกันชนท้ายเป็นลักษณะเดียวกับกันชนหน้าเลยนะครับมีเพจทับทิมทางด้านซ้ายขวาแต่ว่าไม่มีไฟนะครับตัวยางอะไหล่อยู่ทางด้านใต้ท้องรถนั่นเองนะครับแต่คลิปเนี้ยผมอยากจะ พาทุกท่าน ไป รับชมพร้อมกับผมเลยสำหรับการพับเบาะนะครับเพราะว่าบางคลิปผมก็ไม่ได้ อันนี้ผมขออนุญาตถือถือกล้องเลยนะครับขออนุญาตปรับแสง คือเบาะ Fortuner รุ่นใหม่เนี่ยต้องบอกว่า ใช้งานง่ายนะครับใช้งานง่ายแบบไหน นี่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันขออนุญาตปรับแสงนะครับเนี่ยครับ ตัวนี้มือผมถือกล้องอยู่นะครับ นี่ครับ เวลาเราที่จะ พับ ทางที่นั่งตอนหลังหรือว่าที่นั่งเจ็ดที่นั่งนั่นเองนะครับที่ที่นั่งตอนหลังเนี่ยสามารถพับได้แต่ว่าที่นั่งตอนหลังที่สามารถพับได้เนี่ยจะแตกต่างจาก Fortuner รุ่นเก่าอย่างไรนะครับหรือว่าไม่ใช่รุ่นเก่าสิรุ่นแชมป์ก็ถือว่ายังไม่เก่านะครับสำหรับรถมือสองนะแต่ว่าตัวนี้คือใหม่จริงๆนะครับ พับท่านผู้ชมได้รับรับชมนะครับไปพร้อมกับผมเลยตัวนี้ครับเราต้องเราต้องเปิดก่อนนะครับ เปิดเพื่อ เปิดขาเขาก่อนนะครับเนี่ยครับเปิดขาเขาก่อนแบบนี้จริงๆเขาพับ เขาจะพับอยู่แบบนี้นะครับ นี่นะครับเราก็เปิดขาเขาก่อนปั๊บนี่เห็นไหม พอเปิดขาปุ๊บเนี่ยเราก็มามือของผมถือกล้องมือซ้ายเนี่ยผมแทบจะใช้มือซ้ายมือเดียวเลยมันจะไม่ได้หนักเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับเออเกือบลืมไป <laughs> ต้องเอาตรงนี้ออกก่อน <laughs> ตรงนี้ครับ คือจะเป็นพลาสติกที่ว่าปิดคือเขาเขาเก็บรายละเอียดดีมากเลยนะครับเนี่ยครับนี่ครับเราเตรียมพร้อมแบบนี้แล้วนะครับเอาสลักตรงนี้ลงแล้วนะครับเหมือนกันนะครับทั้งสองข้างทำแบบเดียวกัน แค่นี่ครับ มือผมมือซ้ายนะครับ นี่ เอาลงเองนี่ แค่นี้เองครับ เบาะที่นั่งตอนหลังของคุณก็จะ มีให้นั่งที่นั่งตอนหลังแล้ว ทั้งสองข้างทำแบบเดียวกันเลยครับ แกะตัวนี้เอาก่อน เกือบรีวิวรีวิวไปก็ลืม <laughs> ขายไป เคยขายเคยรีวิวให้ลูกค้าดูก็ลืม <laughs> เอ๊ยยังไงดีผมอะ นี่ฮะ นี่ พอเอ้ยนั่นไงลืมอีกแล้ว ต้องเอาตรงนี้ออกก่อน จริงๆจริงๆตัวนี้จะเป็นตัวล้างนะครับจริงๆลักษณะนะครับมันจะเป็นแบบนี้ตัวตัวนี้ไม่ใช่ฮะดูนะเห็นไหม ตัวล้างอาจจะเป็นตัวเดียวกันคือถ้าสมมุติว่าเราไปเอาตัว ตัวยึดเบาะนะครับตัวยึดเบาะมาล้างเนี่ย ตัวนี้เป็นตัวเป็นตัวทำให้เบาะ ดีดขึ้นมานะครับไปล้างเนี่ยมันก็จะทำให้เราพับตัวนี้ไม่สุดนะครับ จริงๆตัวตัวพลาสติกตัวนี้จะเป็นตัวล้างตัวล้างเบาะนะครับแค่เราปลดลง เอาตรงนี้ลงมาปึ๊บตรงนี้ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ตรงนี้ขึ้นมาแบบนี้ สีของกล้อง เดี๋ยวกลัวท่านผู้ชมจะเห็นไม่ชัดนี่ครับ เสร็จแล้วเราก็เอาตัวนี้ออกมา วางแค่วางไปเลยตึ้ง ฮะเขาช่วยเราเพราะว่าเขามีสปริงดีดแล้วไม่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 ได้หนักแบบ Fortuner ตัวตัวก่อนหน้านะครับแล้วเวลาเราเอาเบาะขึ้นมาเนี่ยก็ง่ายๆเลยก็แค่ดึงตัวนี้เอง นี่ฮะ นี่ครับเอาเบาะขึ้นมาแล้วเนี่ยดึงตัวนี้ เป็นตัวดึงเบาะขึ้นถ้าอยากจะพับคืนนะครับ ส่วนเวลาเราจะพับพนักขึ้นมาทำอย่างไรก็เขาจะมีสลักตรงนี้ครับ สลักตรงนี้ไม่รู้กล้องผมโฟกัสหรือเปล่าเนี่ยครับง้างขึ้น นะครับ นี่ มีสลักตรงนี้เมื่อกี้นะครับนี่ครับเราก็ใช้ นี่ครับ มือดันขึ้นมาเลยป๊าบนี่ เห็นไหม ง่ายนิดเดียวเอง นี่ครับ ไม่ไม่ไม่ค่อยได้รีวิวเลย <laughs> แบบนี้ปกติก็ปล่อยผ่าน <laughs> แต่คิดไปคิดมารีวิวให้ท่านผู้ชมรับชมดีกว่านะครับ ตัวที่รองหัวก็ ดึงขึ้นมาง่ายๆปลดตรงนี้ก่อน ก็จะมีปลดตรงนี้ครับเดี๋ยวอนุญาตวางกล้อง คันนี้แทบไม่ได้มีคนนั่งเลยครับทุกอย่างดูแน่นไปหมด <laughs> ฮะ ดึงขึ้นมาแค่นั้นเองปลดปลดทางข้างนี้ก่อนเนี่ยฮะดึงขึ้นมาแบบนี้ เท่านั้นเองครับก็สามารถเป็นรถเจ็ดที่นั่งแล้วเนี่ยครับคือ Fortuner Fortuner เจ็ดที่นั่งเป็นแบบนี้ ส่วนพับเก็บคงไม่ต้องรีวิว <laughs> นี่ครับ เดี๋ยวกลัวคลิปจะนานไป ลักษณะก็เป็นแบบนี้นั่นเอง เวลาเราอยากจะพับเก็บก็แค่แขวน ทำตามวิธีเดิมนะครับ แขวนซ้ายแขวนขวาก็สามารถเก็บสัมภาระได้แบบ เยอะแล้วนะครับ มีแอร์ตอนหลังให้เห็นชัดเจนเลย แยกแอร์เป็นแอร์สามตอนนั่นเองนะครับ นี่ สำหรับ Fortuner เดี๋ยวไปรับชมสำหรับ ภายในกันต่อนะครับสำหรับ ที่นั่งตอนหน้านะครับ จะสวยงามเหมือนกับตอนหลังหรือเปล่า รับชมกันต่อสำหรับภายในตัวรถกันบ้างนะครับ ว่าจะสวยงามแบบภายนอกหรือเปล่านะครับสำหรับภายใน Fortuner คันนี้ก็ไม่ได้มีความลดหลั่นจากข้างนอกเลย เพราะว่าข้างใน Fortuner เนี่ยสวยอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ cockpit เขาว่ามันไม่ได้ไม่ได้แคบเหมือนเหมือนอ่า เอส ยู วี หรือว่าค่ายอื่นที่ว่าเขาทำนะครับ เพราะว่าเขาจะเป็นพื้นฐานจากรถกระบะนั่นเองนะครับ แล้วก็มีความขนาดใหญ่กว่าอยู่แล้วนะครับ ซึ่งภายในก็ต้องไม่แคบตามอยู่แล้วนะครับ แต่ผมอะ มารู้สึกติดใจสำหรับพวงมาลัย Fortuner ซึ่งผมชอบหนังลักษณะแบบนี้นะครับ เพราะว่าอ่าผมมาเป็นประเภทที่ว่าเหงื่อที่มือครับค่อนข้างเยอะ เวลาจับพวงมาลัยหนังเนี่ยก็ค่อนข้างอยากที่ว่ามันมีความกระชับพอสมควรคือหนังที่ว่าเป็นหนังแบบว่าด้านๆที่ว่าคือหนังโตโยต้าจับจับแล้วมันรู้สึกว่ามันมันมันกระชับมือที่สุดแล้วตั้งแต่จับหนังพวงมาลัยมา ซึ่งถ้าเป็นหนังแบบเงาๆหรือว่าหนังที่ว่ามันเป็นหนังหุ้มทั้งตัวเลยเนี่ยผมก็บอกได้เลยว่าผมก็จับรู้สึกว่ามันมันเหนอะหนะมือ <laughs> เพราะว่ามันคืออาจอาจจะมีท่านผู้ชมบางท่านเป็นแบบผมก็ได้นะครับสำหรับเขาก็จะบอกผมเป็นคนมือมัน <laughs> จับอะไรมันหมด <laughs> คือคุณหมูนะครับเป็นคนบอกผมนะครับ <laughs> อ่ะมาต่อนะครับคือแต่มาติดใจในความสวยงามคือ Kevlar นั่นเองนะครับ Kevlar ตัวเนี้ยที่ที่อ่าทำไม่ได้เป็นพวงมาลัยทั้งตัวคือเขาจะตัด Kevlar ที่อยู่ตรงพวงมาลัยเนี่ยมันก็คือพวงมาลัยกระบะนั่นเองแต่ว่ามีการอัปเกรดใส่ Kevlar ขึ้นไปตัด stitching ที่ว่าเป็นสีแดงให้ให้ความสวยงามซึ่งมีความเป็นสีเดียวกับตัวเบาะหนังที่ให้มาของ Fortuner ที อาร์ ดี อยู่แล้วนะครับก็สวยงามมากคือเป็น Kevlar แท้เลยนะครับของโรงงานเลยแล้วก็ สีครอบเกียร์ต่างๆเนี่ยเป็น Kevlar ทั้งหมดเลยนะครับสำหรับ Fortuner ที อาร์ ดี นะครับทุกรุ่นที่ให้มาคือคุณผู้ที่ได้จะเป็นเจ้าของ ที อาร์ ดี ผมบอกได้เลยว่าถ้าเป็นแบรนด์ Toyota Honda Nissan Mazda Mitsu นี่คือไม่ได้เปรียบเทียบนะครับ Fortuner เนี่ยคือเป็นที่นิยมหรือว่าเป็นที่หมายปองสำหรับแฟนๆของ Toyota อยู่แล้วแล้วก็ยิ่งได้ขับ Fortuner ที อาร์ ดี ที่เป็นชุดแต่งแท้โรงงานแบบเนี้ย ผมว่ามันคุ้มค่าจริงๆเลยครับสำหรับซื้อรถมือสองนะครับและคำว่า ที อาร์ ดี ก็ให้เครื่องเสียงที่เป็น เจ บี แอล อีกนะครับอดพูดเครื่องเสียงไปไม่ได้เลยนะครับ เจ บี แอล มีความเป็นแบรนด์ที่เขาทำเครื่องเสียงมาช้านานอยู่แล้วนะครับเรื่องรายละเอียดของเสียงเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยซึ่งมีความแตกต่างจากลำโพงที่ว่าทาง Toyota แถมมาให้สำหรับรถยนต์บางรุ่นอีกนะครับฟังดีฟังเพราะเลยครับสำหรับเครื่องเสียง เจ บี แอล คือเขาให้มาเป็นทั้งระบบเลยครับข้างหน้าเนี่ยเป็นสามทางเลยนะครับมีช่องลำโพงเล็กๆที่อยู่เหนือ วางไว้อยู่บนคอนโซลด้วยนะครับ ตัวนี้ก็เป็น เจ บี แอล เช่นกันนะครับ ส่วนสิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยมีให้ครบครันเลยนะครับ ทั้งปลั๊กปลั๊กไฟบ้านนะครับ ยู เอส บี Aux In ตรงนี้มีครบ แล้วก็ฟังก์ชันของ Navigator หรือว่าฟังก์ชันของ Map ต่างๆเนี่ยมีครบต่อบลูทูธได้ตรงนี้ Entertainment เนี่ยลดราคาเนี่ยมีให้ครบ Cruise Control มีให้ครบนะครับพวงมาลัย multifunction แต่รถ Fortuner ปี สองพันสิบแปด ที่มีความแตกต่างจากรถ Fortuner ปี สองพันสิบหก ดูอย่างไร ผมบอกได้เลยว่าบางช่องอาจจะไม่ได้พูดถึงนะครับ ตัวที่ว่าเป็น i start i stop อ่ะคือว่าเวลาเราติดไฟแดงเนี่ยเขาจะจะดับเลยนะครับ ฟังก์ชันเนี่ยเขาจะเปลี่ยนที่นะครับ i start i stop อ่ะเมื่อก่อนอ่ะจะอยู่ตรงตรงอ่าด้านล่างปุ่มกด start นะครับ ใกล้ๆกับอ่าที่เปิดฝาท้ายนะครับ เราสามารถเปิดฝาท้ายได้นะครับ จากภายในตัวรถนะครับ โดยที่ไม่ต้องกดรีโมทก็มีฟังก์ชันอยู่ตรงนี้แต่ i start i stop เนี่ยจะอยู่ทางคอนโซลเกียร์แล้วครับ จะอยู่ใกล้เลย แล้วก็กันลื่นเนี่ยก็จะอยู่ใกล้กัน คือเขาย้ายตำแหน่งมาอยู่ตรงนี้นั่นเอง เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวช่องคอนโซลเกียร์ตรงนี้เขาถ้าเป็น Fortuner ปี สองพันสิบหก เนี่ยเขาจะเหมือนว่าเป็นช่องเก็บเหรียญซึ่งมันไม่ได้ใช้งานจริงๆ แล้วก็มันวางโทรศัพท์ไม่ได้จริงๆนะครับ ส่วนใหญ่วางโทรศัพท์เนี่ยเขาจะวางตรงเหนือที่วางแก้วนะครับเนี่ยครับเขาก็จะวางเหนือที่วางแก้วนะครับ และอีกจุดหนึ่งที่ตัวนี้ไม่ใช่เป็น Fortuner Sigma โฟร์ หรือว่าขับเคลื่อนสองล้อ ตัวลักษณะของตัวนี้ครับช่องที่ว่าตรงนี้เขาจะเป็นช่องแทนแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นตัว Sigma โฟร์ เนี่ยเขาจะมีอ่าเป็นอ่าเขาเรียกเป็น steering wheel นะครับสามารถปรับขับเคลื่อนสองล้อขับเคลื่อนสี่ล้อ สี่ แอล สี่ เอช ได้ตรงนี้นะครับตรงนี้เขาก็จะถูกตัดไปแต่จริงๆแล้วฟังก์ชันของการขับรถเครื่อง สองพันแปด จริงๆเนี่ยจากที่ผมลองใช้งานจริงๆอ่ะก็สามารถขึ้นไปได้ทุกเขาอยู่แล้วนะครับแต่ว่าทางที่ว่ามันขรุขระจริงๆสำหรับสำหรับรถประเภทนี้ผมก็คิดว่าน้อยน้อยคนนะซื้อรถหลักล้านแล้วก็เอารถไปลุย จริงๆก็คือขับบนท้องถนนอยู่แล้วนะครับจริงๆบางคนเขาอาจจะใช้ใช้สำหรับเวลาลากจูงเขาอาจจะบางท่านผมเห็นเขาอาจจะไว้ลากเรือหรือว่าลาก มอเตอร์คอร์สลากมอเตอร์ไซค์วิบากเข้าป่าอะไรเงี้ยเขาก็จะมีความจำเป็นเขาอาจจะไปติดตัวพ่วงทางด้านหลังเพิ่มเติมอะไรครับตัวนั้นก็จำเป็นสำหรับตัวขับเคลื่อนสี่ล้อแต่ว่าถ้าขับในชีวิตประจำวันรับส่งลูกอ่ะผมคิดว่า สองพันแปด ที่ว่าเป็นขับเคลื่อนสองล้อเพียงพอแล้วครับการอัตราการประหยัดน้ำมันหรือว่าการกินน้ำมันเนี่ยผมว่าใกล้เคียงกันเลยนะแต่ว่าตอนใส่เกียร์โฟร์อ่ะการกินน้ำมันอาจจะลดลงนิดนึงแต่ว่าอัตราเร่งจริงๆเนี่ยสองพันแปด เท่ากันหมดนะครับก็ฝากไว้สำหรับการรีวิวแบบฉบับคนใช้จริงแบบผมนะครับเดี๋ยวไปรับชมสำหรับที่นั่งตอนหน้ากันต่อแล้วก็เป็นออปชันที่เขาให้มาแล้วคืออะไรรับชมกันต่อสำหรับที่นั่งตอนหลังนะครับนี่ไงผมชอบก้าวจริงๆกลัวเปื้อนนะครับที่นั่งตอนหลังเนี่ยทางด้านทางด้านหลังเนี่ยครับสำหรับที่อ่า พนักพนักพิงทางด้าน ตอนหน้าเนี่ยเขาก็จะมีที่ที่แขวนถุงพลาสติกให้สำหรับร้านสะดวกซื้อตัวนี้สามารถรับน้ำหนักได้สี่กิโลนะครับ ตัวนี้ให้มานะครับความสะดวกสบาย สามารถวางขวดน้ำเนี่ย ได้ทางข้างแผงประตูเลยนะครับสำหรับ Fortuner ตัวนี้ก็ต้องมีอยู่แล้วนะครับผมก็เคยรีวิวไปแล้วก็ได้ไม่ไม่ได้มีความแตกต่างมากตัวปลั๊กไฟ ร้อยวัตต์นะครับสามารถเสียบไฟบ้านได้เลยตัวนี้ให้มานะครับ แล้วก็ ช่องเสียบบุหรี่ทางด้านตอนท้ายเนี่ยแต่ปัจจุบันเนี่ยเขาก็สามารถไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนให้เป็นให้เป็นตัว ยู เอส บี เสียบ ยู เอส บี ได้ด้วยนะครับสำหรับ Fortuner คันนี้นะครับก็ให้มานะครับ แต่ Fortuner เนี่ย ผมก็ ตัวที่วางแก้วเนี่ยตัวที่พิงนะครับพนักพิงแขนหรือว่าเท้าแขนทางด้านตอนหลังเนี่ย ปกติผมก็จะรีวิวว่าเป็นเป็นที่นั่งเด็กนะครับตัวนี้ก็มีที่วางแก้วให้นะครับสามารถเขาก็จะอยู่ทางด้านข้าง แบบนี้นี่เองนะครับตัวนี้ก็สำคัญการเดินทางหรือว่ารถเดินทางก็ต้องให้ความสะดวกสบายนะครับเบาะหลังปรับได้นะ นี่ครับปรับได้แต่ปรับ ปรับได้เป็นแบบว่าเขาเรียกอะไรนะปรับปรับได้เป็นแบบสองข้างฝั่งนี้ปรับหนึ่งเท่านั้นเองแต่ว่าถ้านั่งใกล้กันนะครับก็ตัวนี้ก็จะปรับพร้อมกันตัวนี้ก็จะปรับแยกตัวนี้ก็สำคัญนะครับ แอร์นะครับแอร์เนี่ยแยกเป็นสามตอนสำหรับ Fortuner เนี่ยมีให้ครบครันอยู่แล้วนะครับผมก็ สุดท้ายนี้ผมก็ขอฝากรถ Toyota Fortuner คันนี้นะครับรถคันนี้เป็นรถบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วเราก็ ขอย้ำว่าเราผ่านการตรวจสอบนะครับสำหรับบริษัท Chic Inspiration ที่ร่วมมือกับธนาคารทหารไทยธนชาตินะครับยังไงผมขอฝาก รถ Toyota Fortuner คันนี้สำหรับคนที่สนใจนะครับสามารถติดต่อดูคลิปวิดีโอจบแล้วฝากกดติดตามช่องชัยรัตน์ออโต้ทับคอของเราเพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ได้มีการจัดทำคลิปวิดีโอรถยนต์สวยๆแบบนี้จากร้านชัยรัตน์ออโต้ทับคอของเรานะครับกดติดตามกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราอีกครั้งหนึ่งนะครับช่องทางในการติดต่อรถยนต์ของเรามีทั้งหมดสี่ช่องทางแล้วนะครับณตอนนี้ช่องทางที่หนึ่ง Facebook นะครับ ชัยรัตน์ออโต้ทับคอช่องทางที่สอง ไลน์ แอดนะครับ แอท บี เอช เค เก้าสี่หกเก้า จี และช่องทางนี้ที่เรารีวิวรถยนต์อยู่คือ Channel YouTube ของเรานะครับชัยรัตน์ออโต้ทับคอช่องทางสุดท้ายเป็นเบอร์โทรศัพท์ติดต่อเราจะทิ้งไว้ที่คลิปวิดีโอนะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนพร้อมกับ Toyota Fortuner ปี สองพันสิบแปด ตัว ที อาร์ ดี หรือว่าชุดแต่ง ที อาร์ ดี เครื่อง สองพันแปด คันนี้รถสวยมากนะครับ เป็นรถ ที่ผม แนะนำเลยนะครับและรถยนต์คันนี้นะครับ จากร้านชัยรัตน์ออโต้ทับคอเราร่วมมือกับธนาคารทหารไทยธนชาตินะครับคันนี้เนี่ยมีการตรวจสภาพรถยนต์จากบริษัทกลางนะครับหรือบริษัท Chic Inspiration ของประเทศไทยนะครับและเราเป็นที่เดียวในจังหวัดพิจิตรตรวจผ่านนะครับ Certify ของธนาคารทหารไทยธนชาตินะครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนคลิปรถยนต์คลิปหน้าจะเป็นคลิปรถยนต์ประเภทใดนั้นฝากคอยติดตามกันนะครับวันนี้ผมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ